กดติดตามช่องครูตาลอนุบาลมีใจด้วยนะคะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ในอีกหนึ่งกล่องที่เรา
สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นซูชิ
ได้มาจากเซเว่นใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนของจริงเลย
ก็ต้องดูกัน
เจออะไรอ่ะ
นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะครับ
แม่พิมพ์
เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ วิธีการทำอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอ่านไปด้วยนะครับเดี๋ยว
ทำยากพ่อทำยากไหมอ่ะ
ไม่ยากครับลูกนะครับ เดี๋ยวครูตาลจะดูก่อนนะครับอีกซองสีขาวสองซองนะครับ นวดกันเป็นก้อนเดียวเอาโอเคซองที่จะทำนะครับ อย่างนี้แล้วก็ โอเคไหมอ่ะกดกด
แล้วก็อย่างนี้
ใช่กดกดเออหมุนไปเรื่อยๆ
ก็อย่างนี้
จากนั้นนะครับพ่อก็จะแกะสีแดงนะลูกนะ แซลมอนกินอะไรลองดมดูสิ
อุ้ยกินเจลลี่
กินเจลลี่ครับ
Wow.
ปีโป้เจลลี่เรานวดนวดไม่ได้นวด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 ไปเรื่อยๆอ่ะนวดก่อนอ่ะนวดไปเรื่อยๆนวดนวด
นี่เหรอ
คราวนี้เป็นน้องใหญ่ทำเป็นสี่ก้อน สีแดงแบ่งเป็นสามก้อนนำหนึ่งก้อนกดอัดในแม่แบบไข่ปลาอ๋อมามา สี่ก้อน นวดเหมือนเดิมค่ะนวดกดเดี๋ยวหลุดนะคะค่ะ
นี่เหรอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กดกด เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ สีเหลืองอ่ะปั้นเป็นก้อนสี่สี่ก้อนอ่ะดูพ่อ
อ่ะ
ปั้นกลมๆ
วงกลมตามพ่อ
ปั้นปั้นแบบพ่อนี้เอามืออย่างนี้มาใส่ใส่อย่างนี้ ได้ไหมครับ
เก่งมาก
อ่า ก่อนตอนนี้กดอัดเมล็ดไข่ปลานะ กดด้วย สีแดงหนึ่งก้อนอันหนึ่งก้อนก่อนสีแดงหนึ่งก้อนอยู่ไหนอา
สีแดงหนึ่ง อ่า
แล้วก็เอาสีเหลืองสามก้อน
เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อ่ารวมกันผสมปั้นรวมกันเลยครับ
นี่เหรอ
เออเก่งมากเลยว้าว
ว้าว
โอ้ย ไม่จ่ายปลาแซลมอนมาแล้ว ต่อไปข้อที่สองคือเอาสีแดงสามก้อน แดงสามก้อนเร็ว
หนึ่งสอง
สาม
สามแล้ว
จากนั้น
อ่าสามแล้ว
เอาสีเหลืองหนึ่งก้อน
หนึ่งก้อน
โอเคผสมกัน
วิ
นี่พี่ใจเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่ใจต้องเอาลงในนี้ค่ะ เอาลงในบล็อกปลาแซลมอนนี่ อ่าโอเคแล้วโอเคแล้วเอาต่อไปก็ทำอย่างนี้ต่ออันนี้วางมารอไว้ขาวที่เหลือเดี๋ยวทำคาบปลา เอาต่อไปทำข้าวก่อนนะ พัฒนาการในเรื่องของนะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับแล้วก็มือกับตานะครับสัมพันธ์กันนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานนะครับในการพัฒนานะครับอ่าพัฒนาการแต่ละด้านของเด็กๆนะครับโอ้โหถือว่าขนมนี่คุ้มค่านะครับกับยี่สิบบาทที่เสียไปยังได้พัฒนาการหลายด้านเลยอ่าปึ๊บเอาครับเอาที่สองวางค่ะวางเบาๆนะคะ
Wow.
ไปสองคนญี่ปุ่นเหรอคะเดี๋ยวลองพูดญี่ปุ่นกัน
อะไรอะไรอะไร
ให้ ให้ ต่อไปนะครับเอา ปลาแซลมอนของเราเดี๋ยวเราต้องคาบสีเหลืองปลาแซลมอนก่อนเขาบอกว่าถ้าเป็นปลาแซลมอนเนี่ยสีแดงเนี่ยเราต้องเอาไปคาบสีเหลือง
สีเหลืองไหน
ช้าๆนะครับเดี๋ยวพ่อทำให้
สีเหลืองไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ได้ปั้นเส้นยาวๆให้คุณพ่อ
โอ้
เดี๋ยวปั้นเส้นยาวๆให้คุณพ่อ ยาวๆค่ะ
โอ
ช้าๆช้าๆค่ะโอ้เก่งมากเลยจากนั้นนะ
้ ดูสิยาวยัง
เส้นยาวๆมาแปะตรงนี้หนึ่งเส้นพ่อพ่อแปะตรงนี้อ่ะ
โอ้ยาวแล้วเอาไปแปะลูก
วางไม่ต้องกดค่ะวางให้มันตรงก่อนแล้วค่อยกดลงไปนะคะ อืมแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องให้เสร็จทุกชิ้นก่อนแล้วเราค่อยกินใช่ไหมครับ โอเคนะหนึ่งชิ้นโอ้โหซูชิของเราต่อไปชิ้นที่สองจะเป็นหน้าไข่กุ้ง
ให้ลองชิมอร่อยไหมคะ
ได้เลย
แต่ยังไม่ถึงซูชิเรายังไม่เสร็จนะคะ
ร้านหอยเม่น
อุ้ยอันนี้ได้แล้ว ดีใจ ไข่กุ้ง
โอ้ยอันนี้หอยเม่นแม่
ไหน
โอ้โหนี่หอยเม่นครับ
ฮะ
แล้วมีปูอัดไข่หวานด้วย
เอาเหรอหอยเม่นเหรอ
แล้วมีปูอัดไข่หวานเดี๋ยวพ่อทำไข่หวานให้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้อันสุดท้ายแล้วพ่อเนี่ยจินตนาการสำคัญกว่าข้างกล่องนะลูกนะจำไว้
งามงามถ้าพ่อมาซื้อไม่ใจต้อง ต้องลอยผม
โอ้โหดูจินตนาการพ่อสิไข่หวานข้าวสาลาย
อุ้ยไข่กุ้งมีใจ
จะรักข้างๆอ๋อพี่ใจก็ทำเป็นนี่อ่า โอ้โหของพี่ใจชิ้นนี้น่ากินมากเลยอ่ะโอ้โหเสร็จแล้วนะครับผลงานของ เจ้าของร้านซูชินะเราซื้อขนมจากเซเว่นนะครับบอกเลยว่ามันวิเศษตรงที่ว่าเมื่อปั้นเสร็จแล้วเรายังสามารถ
กิน
กินมันได้อีกด้วยขอบคุณนะครับขออนุญาตกิน
ว้าว
อ้าว
เดี๋ยวเรามาทดลองเลยอ่าหน้าแรกก่อน
อันนี้อะไรบอกสิบอกหน้าสิ
เจ้าของร้านก่อนหน้าแรกคือคืออะไรครับชิ้นนี้
แซลมอน
ปลาแซลมอนโอ้โหและชิ้นที่สองครับ หอยไข่หอยเม่นใช่ไหม
ใช่
ไข่ไข่ปลาเหรอใช่ไหมครับอันนี้ล่ะ
ใช่ อันนี้คือ
ไข่หวานแล้วมีใจจะทดลองกินอันไหนก่อนดีครับ
เกมนี้ก่อนแต่
ปลาแซลมอน โอ้กัดคำแรกเอาให้ดูหน่อยครับโอ้โหกัดเนื้อไปแล้วกินได้จริงๆเหรอเนี่ยเดี๋ยวพ่อลองกินหน่อยสิ
เป็นไงคะ
เหนือคำบรรยาย
อร่อยเหรอ
เด็กๆคงจะชอบกันมากมันหวาน หวานแบบ มันเป็นเหมือนหมากฝรั่งที่ละลายได้อะครับ ดีเลยนะ
เปรี้ยว
เนี่ยอย่าลืมนะฮะดูนะดูหน้าหน้ากล่องไว้นะครับ มันอมเปรี้ยวเหมือนผลไม้รวมอะฮะ
พ่อไม่ใจจะกิน
Wow.
ไข่หอยเม่น
อ๋อ ใส่ข้าว
หมัก
อ๋อป้อนให้พ่อละแซ่บ
โอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับกินในน้องวิจัยขอตัวลาไปกิน อาหารก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วครั้งหน้าเรามาดูนะครับว่าเราจะไปเจออะไรดีๆจากเซเว่นมาทำให้
อยากอยาก